สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ ครีเอเตอร์มือใหม่ มือเก่า กูรูท่านผู้รู้ที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช้านี้เป็นวันพุธครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนูครับ บรรยากาศเช้านี้นี่ก็แดดไม่ออกครับ มันบดบังด้วยก้อนเมฆก็แดดพอรำไร สดชื่นสบายดีครับ เช้านี้ พบกันทักทายครับ ให้กำลังใจกับเพื่อนเราทุกๆคนนะครับ ขอให้กำลังใจ ปฏิบัติภารกิจคลิปเรียว Facebook สร้างรายได้ให้มีความสุขสมหวังนะครับ ดังจินตนาการทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของผม เกี่ยวกับการใช้การติดการใช้ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ก็คือหน้าฟีดของเราไม่สามารถที่จะทำงานได้สะดวกนะครับ จะขึ้นหน้าจอขึ้นมา แล้วเราก็ติดขัดหงุดหงิดในการทำงาน ซึ่งเรานั้นก็ตื่นขึ้นมาจะต้องพบกับโซเชียลมีเดียอยู่ตลอด เราก็มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถามว่ามันเป็นอย่างไรนะฟีเจอร์นี้ระบบเขาแจ้งมาบอกว่ากำจัดจำนวนการโพสต์ของคุณ คือโพสต์ของผมเนี่ยอาจจะโพสต์มากเกินไปนะครับ หรือโพสต์ทั้งคลิปเรียวคลิปสั้นคลิปยาว คือทุกอย่างที่ประมวลกันอยู่เนี่ยมันมากเกินจำนวนมากเกิน ที่กำหนดไว้ เขาก็ไม่กำหนดไว้หรอกครับเนี่ยแต่มันไป error ระบบเกินไป ถ้าจริงๆแล้วโพสต์ที่มันจะคำนวณกันในเวลาของเราเนี่ยในเก้าสิบวันเนี่ยมันถูกวันหนึ่งมันจะตกไปประมาณสามสิบรายการด้วยกัน เพราะฉะนั้นการจำกัดจำนวนตัวนี้แสดงว่ามีจริงนะครับ ประสบการณ์ผมเจอมาแล้ว ข้อที่สองนะครับ คือการแสดงความคิดเห็นไม่ได้เลย เราจะกดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าจอเราเป็นกรอบสี่เหลี่ยมระบุมาเลยว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานได้ งดใช้งานได้ในขณะนี้นะครับ หรือเราจะทำสิ่งอื่นๆใน Facebook นี่ต่อไปมันไม่ได้มันรำคาญนะครับรำคาญอย่างไรล่ะครับนะเขาจะล็อกไว้ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่เราก็ทนไว้ แต่ทีนี้ผมเว้นไปเป็นวันนะครับนะเพื่อป้องกันอะไรระบบเขาบอกว่าเพื่อป้องกันสแปมนะครับ ในชุมชนของเราก็คือชุมชน Facebook เรือสร้างรายได้นี่แหละเขาป้องกันสแปม แต่ผมก็ไม่ได้ไปกดลิงก์กดอะไรที่มันเป็นผิดกฎชุมชนผมทำตามมาตลอดนะครับนะเขาก็แนะนำว่าอย่างไรครับทางระบบบอกว่าเมื่อผมติดมาอย่างนี้แล้ว สามสี่ อย่างเนี่ยเขาแนะนำว่าคุณสามารถใช้งานได้ใหม่ในอีกครั้งภายหลัง ไม่รู้ว่ากี่กี่วันนะเนาะผมก็อดไว้นะครับ ทีนี้ผมก็มี Facebook สำรองอยู่ตัวหนึ่งอีเมลคนละตัวกันตั้งแต่ใช้งานเป็น ข้าราชการอยู่ ผมก็ไปลอง search ดูก็เอาขึ้นมาใช้จะมีอยู่อีกตัวหนึ่งสำรองไว้ ตัวนี้ผมก็เปิด Facebook สร้างรายได้เช่นกันแดชบอร์ดมืออาชีพแต่ผมก็ไม่ไม่ไปซีเรียสกับตัวนั้น ผมจะยืนอยู่ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันรายได้มันมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนั้นก็เอาไว้คลายเหงา นะครับไว้ทักทายเพื่อนอีกช่องหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยรายงานต่อระบบไปนะครับไปที่กล่องช่วยความคิดเห็นนั่นแหละครับรายงานไปในระบบ ตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ แล้วก็กดว่ามันเป็นเพราะอะไร ถึงได้มีการถูกปิดกั้นฟีเจอร์นี้ ผมรายงานไปแล้วแล้วก็ทาง Facebook ก็ตอบกลับมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ยังยังใช้ได้อยู่ ยังไม่ปกติเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจำนวนที่เขาแจ้งมาเราก็กำหนดลดลงลดลงเรื่อยๆนะ เวลาเราลดไปด้วยครับตอนนี้เพราะฉะนั้นขอแจ้งกับพวกเราให้รับทราบไว้ด้วยว่าการใช้ฟีเจอร์นะครับหยุดชั่วขณะนั้นมันก็ทำให้เรา นะครับเวลาลดลงด้วยตอบเพื่อนก็ไม่ได้ตามเป้าหมายของเราครับ เพราะฉะนั้นเราจึง ควรจะที่คำนึงถึงกฎกติกาไม่ผิดกฎชุมชนของเขานะครับทุ่งนาห้วยขี้หนูวันนี้ครับ Urai Lason บ้านสวนเชียงห้วยขอขอบพระคุณครับได้มาเล่าประสบการณ์ฟีเจอร์นี้หยุดใช้งานได้ชั่วขณะขอบคุณครับสวัสดีครับ